สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราสองคนค่ะ คือพี่ยุ้ยดรอารยาสาลิกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนชพจมานแห่งบ้านสายทอง
มีคำแนะนำที่แปลกใหม่ทุกวันเลยนะคะค่ะวันนี้ค่ะเราสองคนจะมาพูดกันในเรื่องของสุขภาพที่อัปเดตนะคะต่างๆก็พบกันแบบนี้กับรายการ
อ๋อใช่
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อปค่ะคุณผู้ชมคะ
สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป
ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมการแพทย์เผยว่าปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยกำลังเข้าสู่เขาเรียกว่าสังคมผู้สูงอายุนะคะขออนุญาตอ่านเลยดีกว่านะคะ คือโรคสมองเสื่อม ค่ะเราจะเผชิญกับสถานการณ์ที่พบโรคสมองเสื่อมสถิติผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคภาวะสมองเสื่อมในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมถึงเท่าไหร่รู้ไหมคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คนหรือประมาณ ร้อยละหกของจำนวนผู้สูงอายุทั้งประเทศนะคะโดยสถิติเนี่ยพบว่าผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมพบว่าจำนวนสูงขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีเฉลี่ยปีละ หนึ่งแสน คน เฉลี่ยปีละ หนึ่งแสน คนนี่เป็นเรื่อง น่ากลัวแล้วนะคะภาวะสมองเสื่อมเป็นภาวะที่พบบ่อยในผู้สูงอายุมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนของผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีโอ้โห ฟังแล้วเนี่ยหาทางป้องกันกันดีกว่านะคะวันนี้เรามาพูดกันในหัวข้อ มาเพิ่มความจำกันเถอะค่ะทีนี้เนี่ยเราก็จะได้สังเกตอาการของเราจากความรู้ที่ดร.ยุ้ยจะมาเอาข้อมูลมาพูดให้เราฟังนะคะค่ะคือ เรื่องสมองเสื่อมมันเป็นตามวัยจริงๆเหรอคะดร.คะ
สมองเสื่อมความจำเสื่อมใช่ไหมคะ
สังคมค่ะอาการค่ะ
สมองเสื่อมมีอยู่สองแบบ คือเสื่อมตามวัยกับเสื่อมแบบอัลไซเมอร์คือตอนที่เราเริ่มเป็นนะคะมันจะแยกยากแต่ว่าพอโรคมันดำเนินไปอ่ะมันจะแยกได้ก็คือถ้าเกิดยุ้ยเริ่มจากสมองเสื่อมตามวัยก่อนนะคะ คนที่สมองเสื่อมตามวัยก็จะเริ่มหลงหลงลืมลืมเช่นวางของไว้ตรงไหนจำไม่ได้ ของกุญแจรถกุญแจบ้านอะไรที่มันเหมือนกับต้องหยิบต้องจับอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเรานานๆเจอคนทีเราก็จำชื่อเขาไม่ได้พี่เปิ้ลอันนี้คือสมองเสื่อมตามวัยแต่ถ้าสมองเสื่อมแบบอัลไซเมอร์อะค่ะถ้าสมองเสื่อมแบบอัลไซเมอร์เนี่ยก็คือมันจะเกิดหลุมดำเลยมันเหมือนภาพตัดอะ คือมันไม่มีมันไม่มีความจำตรงนั้นเหลืออยู่เลยอะค่ะ มันเหมือนกับหายไปเป็นช่วงๆ
โอ้โห
ไม่สามารถรื้อฟื้นตรงนั้นได้
ดร.คะมันมีทางป้องกันไหมคะ
คือถ้าตามตำราแพทย์บอกว่าไม่มีค่ะ แต่ว่าโชคดีในโลกนี้ก็จะมีคนบางคนที่เขาคิดคิดคิดต่างคิดสวน ก็มีจิตแพทย์ท่านหนึ่งค่ะ มีชื่อเสียงมาก ชื่อดรนายแพทย์เดเนียลอาเมนค่ะ ท่านเป็นคนสหรัฐแล้วก็เป็นเอ่อเป็น speaker เป็นวิทยากรคนหนึ่งในชะลอวัยโลกโดยเฉพาะของอเมริกา ดรเดเนียลอาเมนเนี่ยท่านประดิษฐ์เครื่องมือขึ้นมาชื่อ SPECT scan ค่ะซึ่งวัดพวก กิจกรรมต่างๆในสมอง โดยดูจากการไหลเวียนเลือดในสมอง แล้วท่านก็บอกว่าเราสามารถซ่อมสมองหรือว่าป้องกันอัลไซเมอร์ได้ เราก็จะมีสไลด์ให้ดูว่ารูปที่ท่านไปเหมือนกับว่าย้อนวัยสมองของคนไข้จำนวนมากอย่างเงี้ย
อืม
ดรแดเนียลมีเว็บไซต์ของตัวเองค่ะชื่อ
ค่ะ
amensclinic dot com ยุ้ยเข้าไปดูในในเว็บไซต์ท่าน ก็มีรูปที่ท่านย้อนวัยสมองของคนนะคะมีอยู่ สี่หมื่น กว่ากว่าคนนะพี่เปิ้ล
สี่หมื่นกว่าคน
สี่หมื่น กว่า before after ของท่านนะคะใครใครสนใจก็ไป amensclinic dot com เข้าไปดูได้ แต่ยุ้ยชอบที่โปรแกรมย้อนวัยสมองของท่านนะซึ่งมีประมาณ ยี่สิบ ข้อเนี่ย ยุ้ยเอามาฝาก สี่ ข้อก่อนวันนี้
สี่ข้อก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไป
จาก จาก ยี่สิบ ข้อของดรแดเนียลนั่นนะคะ
อ่า เพราะเราคิดว่าคุณผู้ชมจะต้องติดตามรายการเราตลอดก็เอาไปสี่ข้อก่อน
ค่ะ คืออะไรบ้างคะ สี่ข้อ
ข้อหนึ่งคือรักสมองของตัวเองค่ะ
อืม
เราต้องรักตัวเองรักสมองของตัวเองถ้าอวัยวะไหนที่เราไม่รักอ่ะมันจะเป็นหูดพี่เปิ้ล
ค่ะ
พี่รู้พี่รู้ป่ะ
เป็นหูด
อวัยวะไหนที่เราไม่รักมันจะเป็นหูดแบบส้นเท้าอะไรเงี้ย
อ๋อ เราไม่ค่อยได้ดูแลเขา ส้นเท้าเป็นตาปลา
ใช่
เป็นหูด
ถ้าเราไม่ค่อยรักอวัยวะไหน มันจะเป็นหูด
<laughs> ดรค่ะเออ
อันนี้เขาอันนี้เขาสอนมานะ
<laughs>
หนึ่งรักสมองของตัวเอง
ต้องรักนะคะ ต้องรัก
ต้องรัก
ค่ะ
อันที่สองคือหลีกเลี่ยงการกระทำที่ติดลบ คือใจเราอาจจะติดลบก็ได้ค่ะแต่เราจะไม่ทำสมมติว่าเรา
เช่น <chuckles>
เราขับรถอยู่แล้วเราโดนปาดอ่ะ
โอ้โฮ
แล้วเราแล้วเราก็ใจเราคิดว่าปาดกลับแต่การกระทำเราจะไม่ทำพี่เปิ้ล
ต้องปาดกลับ ไม่ทำ เรา เรา ถ้าเขา ถ้าเขาหยุดรถเราก็สวัสดีเขานะคะ
เราจะต้องให้รถคันอื่นแซงเราไปให้หมดทั้งถนนเลย
อื ม ๆ ๆ ๆ เราอย่าไป
ตามทฤษฎีของดรเดเนียล
อ๋อไม่ไม่คิดด้วย
และจิตจิต
ไม่ทำด้วยใช่ไหมคะอืม
คือ สมองเราอาจจะตามหลังแต่การกระทำเราจะต้องไม่ติดลบ
ไม่ติดลบค่ะ ไม่เอาอะไรมาค้างเป็นเรื่องลบๆนะคะค่ะ
และ ใช่ ข้อสามทำแต่การกระทำที่เป็นบวกตอนนี้ใครจะแซงนะพี่แบบแอบซ้ายเลยพี่
อืม อ๋อพี่ไปก่อนเลยค่ะ พี่ไปก่อนเลยค่ะ
ใช่แล้วเวลาเขาแซงไปพี่ต้องอวยพรนะ
เขาเขาต้องรีบไปให้โชคดีนะคะ
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ ๆอืม ค่ะ
แล้วก็ข้อสี่ค่ะรับประทานสารอาหารบำรุงสมอง
ค่ะ สารอาหารบำรุงสมองที่ดรเอเมนนะคะ แดเนียล
ค่ะ
เอเมนนะคะ เขาแนะนำมีอะไรบ้างคะ
ก็มีน้ำมันปลาค่ะแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
มีแปะก๊วยค่ะมีสารสกัดเมล็ดองุ่น แต่ยุ้ยมีสูตรมาเสนอค่ะ เป็นสูตรที่ได้รางวัลเหรียญทองจากการประกวดนวัตกรรมโลกที่ บูดิยูเซอร์อินโนวา สองพันสิบเจ็ด ที่โครเอเชียค่ะ แล้วก็มีงานวิจัยจากสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพมแม่ฟ้าหลวงสนับสนุน แล้วเราก็โฆษณาได้ไหมอะ
ได้เลยค่ะ
เราเปิดรับนักศึกษาปริญญาโทเอก แล้วก็รีบสมัครเลยค่ะ เพราะว่าคนเต็มตลอดเลย
ค่ะ ตรงนี้เราอยาก
ฮะ
โฆษณาเต็มที่เลยค่ะ
แม่ฟ้าหลวงวิจัยเยอะมาก อันนึงก็คือสูตรสารสกัดจากใบแปะกล้วยเข้มข้นคือ หนึ่งร้อยสิบเก้า มิลลิกรัม ผสมกับสารสกัดพรหมิ ที่ชะลอวัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ เราวิจัยพรหมิแล้วเราพบว่าเวลากินพรหมิสมุนไพรตัวนี้เข้าไปจะเพิ่มความสามารถในการจดจำค่ะ
อือฮึ
หลังจากกินพรหมิได้สองเดือน อาสาสมัครมีความสามารถในการจดจำเพิ่มขึ้น
อืมค่ะ พรหมิใช่ไหมคะ
อ่าพรหมิ
พรหมิค่ะ เป็นสารอาหารอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เพิ่มความสามารถในการจดจำจากหมอแม่ฟ้าหลวงค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันในเบรกที่สองนะคะ
ใช่ ค่ะ
เรื่องงานวิจัยสารอาหารสองชนิดนี้แหละค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเรื่องที่เราพูดคุยกันก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ ไลน์ at Top Shopping ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับเรื่องการจดจำค่ะ การดูแลสมองของเราสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip น้ำมันปลากับสมองและระบบประสาท กรดไขมัน ดี เอช เอ ในน้ำมันปลา ช่วยทำให้การทำงานของผนังเซลล์ดีขึ้น ซึ่งจะช่วยทำให้การสื่อสัญญาณประสาทระหว่างเซลล์มีประสิทธิภาพขึ้น และมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการทำงานที่มีประสิทธิภาพของสมองในทุกวัย